I am Cottage สุขใจเหมือนได้อยู่บ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวห้องพักของรีสอร์ท I am Cottage กันค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องพักแบบ private นะคะ เป็นห้องเดี่ยว ที่สามารถนอนกันได้แค่ประมาณสองคน และถ้าอยากนอนสามคนก็สามารถเสริมเตียงได้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้รูปใครเอ่ย เป็นรูปน้องหนูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรูปหนูกัน แอนห้องนี้นี่เอง อันนี้จะเป็นห้องที่มีรูปหนูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแฝดนะคะ บ้านหลังนี้ก็สามารถที่จะเปิดประตูเข้าหาให้เพื่อนได้ค่ะ สามารถนอนได้สองคนต่อห้องนะคะ